สวัสดีทุกคนจากคลองประเวศบุรีรัมย์ อยู่ในซอยอ่อนนุชหกสิบห้าค่ะทุกคน ครั้งแรกของลินดาที่เดินมาค่ะ จะมาเดินออกกำลังกาย ถ้าเราเดินถ้าเราเดินทางนี้มันแสงจะโดนหน้าเราเราเดินทางนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเดิน ด้านนี้ก่อน โหดีว่ะทุกคน ทางจักรยานด้วย เลิศไหมน้องพิง <laughs> วิ่งเดินชิดซ้ายนะลูก โอ้ยตรงนี้สนามม้า คอกม้าน้องพิง เดี๋ยวขอแอบถ่ายน้อง ฝึกขี่ม้าอยู่ หนึ่งสองสาม โอ้แล้วเธอก็จะเด้งเป็นอย่างนี้นะน้องพิงเนาะ เป็นจังหวะของเขาเนาะ โอ้ มาเหรอ ข้างหน้า มอไซค์จักรยานมาเลย อืม ดีอ่ะทุกคนลินดา จะมาเดินมาวิ่งทุกวันเลย รู้ที่แล้ว อากาศดีมากๆเลยทุกคนวันเนี้ย ไม่อ้าว เดินได้สบายเลย ไม่เหนื่อย อืม ธรรมชาติดีจัง อุ้ยยอดอันนี้ก็กินได้นะเนี่ย ยอดมะลุม ยอดมะขามอ่อนก็มี นี่ เฮ้ย นี่รู้ว่าเนี่ย ต้นแก้วมังกรนั่นเนี่ย อุ้ย ชะอม บ้าน ว้าว เขาปลูกผัก บ้านสวน อุ้ย ฝรั่ง ฝรั่งน้อย เฮ้ย นี่ส้มโอนี่น้องบิง โอ้ อืม บ้านริมน้ำ อืม ของเยอะจัง ระวังนะบิง ทองอุไร เครื่องมา อุ้ย มันเป็นมารยาทดีนะบัง
หลบเลย
<laughs> จิจุดจุดจิจุดจุด โอ้ย ปลีกล้วยน้อย น่ากิน เอาไปลวกจิ้มแจ่ว น้ำพริก <laughs> อ่านกินของเขาแหละ นี่อะ เห็นคนใต้เขากินลูกอ่อนเงี้ยน้องพิงเอาไปลวกกิน ต้มกินกับ น้ำพริกอ่อนๆแบบเนี้ยแม่เคยเห็นในคลิปอะ แต่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เคยกินแต่ตำกล้วย เอ้ย ก็ดีเถอะว่ะ อุ้ยนี่ลืมตัวแล้ว โอ้ยนี้ perfect สวยงาม เอาไปตองไปหมกอะไรสักอย่างนะ หมกปลา น้องพิงว่าจะมันจะไปสุดตรงไหนอะน้องพิง เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เรื่อยๆก็เจอ ดอกลั่นทมสวยมากเลย อ๋อ หอมต้นโมก โมกป่าโมกน้อย หอมมาก หอมนะพิงเนาะ พิงเราลองเดินไปจนถึงตรงนั้นเนาะ ติ๊กติ๊ก อุ้ยน้องพิง โอ้ เท่มากเลยนะ <laughs> โอ้ หอมจังเลยลูก โอ้ย หอมจังเลยลูก น้องดำ ดำเป็นผู้ชาย บ้านริมคลอง สวยดีอะ พิงเนาะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นแก้ว ดอกแก้ว อุ้ย เหมือนวาดไว้เลยเนาะ วัดอะไรเนาะน้องพิง มะละกอฮอลแลนด์ อันนี้มะละกอบ้านๆ พิงอ่านได้เห็นไหมน่ะ
นั่นไง
ชื่อว่าอะไร
สร้างเมื่อปีพศไม่ใช่บอก
อ๋อ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด วัดอะไรเนาะ หาดูชื่อก่อน วัดใหญ่มากนะพิงตั้งแต่นู่น
ใช่
บริเวณตั้งแต่ตรงนี้มา นี่ ยาวมานี่เลย
วัดกระทุ่มเสือป่า
โอ้ยนี่ไงนี่ไงน้องพิง ท่าเรือวัดกระทุ่มเสือ
ป่า
ปลา
เสือปลาไม่ใช่เสือปลา เสือ
เสือปลา โอ้ เสือปลา
ตอนนั้นพี่วินถามพิงว่ามันใช่แถวนี้ไหมแต่
เหรอ
พิงก็ตอบว่าพิงก็ไม่รู้
อ๋อพิงแสดงว่ามีเรือบริการด้วยเหรอ
น่าจะมี
เพราะมันเป็นท่าเรือเนาะ เออ มีเรือพาณิชย์ด้วย ที่ส่งคนข้ามเข้า เราก็มาถึงวัด วันหลังเราค่อยเดินไปดูข้างหน้านู้นเนาะ
ใช่
อันนี้ด้านหลังด้านฝั่งคลองของวัด กระทุ่ม เสือปลา อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ